สภาพคนตื่นเช้าเนาะจะมาบอกว่า เวลาลดน้ำหนักนะคะ เราจะลดแป้งลงกินแป้งน้อยลง แต่ไม่ใช่งดเลย หลายคนถึงขั้นงดแป้งเลย คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย แป้งก็มีประโยชน์ และที่สำคัญคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของการจุดระเบิดระบบเผาผลาญในร่างกาย แล้วก็อย่าถึงขั้นไปงดมันเลยค่ะ พยายามทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ให้ครบทุกๆอย่าง แต่ทานในปริมาณที่พอดี แป้ง กินได้ไม่ต้องถึงกับลด เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่กินแป้งเลยกินแต่โปรตีนอย่างเดียวอะค่ะ คุณกินแต่โปรตีนโปรตีนอย่างเดียว คุณจะกลายเป็นคนขาดสารอาหาร แล้วก็คุณจะกลายเป็น ยาไม่มั่นใจว่ามันเป็นโรคชนิดหนึ่งอะค่ะ ที่เหมือน เราได้รับ คุณค่าทางอาหารของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อยลง เพราะฉะนั้นนะคะ เราทานคาร์โบไฮเดรตได้ แต่ทานในปริมาณที่พอเหมาะ อยากกินเยอะเกินไป แค่นั้นพอ อย่างสมมุติ มื้อเช้าคุณอยากกินข้าว คุณก็กินข้าว กินข้าวได้ อยากกินซีเรียลที่มันทำมาจาก ผักไม่ใช่ทำมาจากธัญพืชต่างๆ ที่เขาเอามาแปรรูปแล้ว ก็ได้ คือคุณกินได้หมดอะค่ะ แต่แค่เติมนม เติมโปรตีน เติมอะไรเข้าไปหน่อย แค่นั้นก็พอ เพราะฉะนั้น แป้ง ไม่ใช่ศัตรูตัวร้าย ถ้าเรากินอย่างพอเหมาะ ไม่ต้องถึงขั้นงดแป้งค่ะ แค่ลดก็พอ